สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modpow channel ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องเรานะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ คลิปแรกนี้นะคะ เราก็จะมา unbox เครื่องครัว จานชามเซรามิก แล้วก็ของแต่งห้องครัวนะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ จาก Lazada ค่ะ ชื่อร้าน Oz King นะคะ เป็นผ้าปูโต๊ะลายตารางค่ะ ราคา ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นผ้าปูโต๊ะที่เป็น เออเขาเรียกว่าเป็นพลาสติกอะค่ะ สามารถปูโต๊ะแบบไว้ทำอาหารได้นะคะ สามารถเช็ดได้นะคะ กันความร้อน กันน้ำมัน กันน้ำนะคะ ต่อไปเป็นร้านที่สองนะคะ จาก Lazada เหมือนกันนะคะ ชื่อร้านว่า Home Tour นะคะ เป็นตะหลิวไม้ค่ะ เป็นตะหลิวไม้นะคะ แล้วก็ทัพพีไม้ค่ะ
เป็นตะหลิวไม้ทำอาหารนะคะ แล้วก็ทัพพีค่ะ
ราคาอันละ ห้าสิบเก้า บาทเองนะคะ อันนี้ขนาด ยี่สิบสอง เซนนะคะ อันนี้ขนาด ยี่สิบห้า เซนนะคะ ไว้ทำอาหาร น่ารักมากเลย ร้านต่อไปนะคะ เป็นจากช็อป Lazada เหมือนกันนะคะ ชื่อร้านว่า เสมหงทองสักอย่างนะคะ เดี๋ยวแปะให้ แปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นของเครื่องครัวนะคะ ร้านเขาจะขายเกี่ยวกับเออของในครัวค่ะ พวกชั้นวางต่างๆนะคะ อันนี้เราก็สั่งมาเป็นชั้นวางเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็ชั้นวางฟองน้ำ นี่ ให้ดูชั้นวางเครื่องปรุงก่อน นี่ชั้นวางเครื่องปรุงนะคะ อันละ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ซื้อมาสองอันนะคะ ก็ได้ต่อมาให้ดูแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยาวประมาณ สามสิบเอ็ด เซนนะคะ โอเคเลย วางเครื่องปรุงตึ๊ดๆๆๆน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นชั้นวางฟองน้ำนะคะ ไว้ยึดกับก๊อกน้ำนะคะ ราคา ยี่สิบหก บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแปะรูปให้ดูว่าใช้ยังไงเนี่ย มันก็ยึดกับก๊อกก๊อกน้ำนะคะ เนี่ย ยึดกับก๊อกน้ำอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ร้านต่อไปค่ะ ร้านต่อไปก็จะเป็นใน Shopee ทั้งหมดนะคะ มาเริ่มกันที่ร้านแรกค่ะ เป็นนี่กระทะขนาด สิบหกเซนติเมตรนะคะ จากร้าน Pot and Pen นะคะ เดี๋ยวแปะให้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าเล็กไปสักหน่อยนะ ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้เหมือนกัน นี่ก็ได้แค่ไข่กระทะนะ สิบหก เซนอะ แค่ฝ่ามืออะเนาะ ก็ถ้าอยากจะให้ซื้อก็ซื้อพวก ยี่สิบสี่ เซนอะไรอย่างงี้นะ จะดีกว่า แต่อันนี้เล็กไปก็ไม่คิดว่าจะเล็กขนาดนี้นะคะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ เผื่อจะทุกคนอยากสนใจไปใช้อะไรก็ซื้อมาได้นะ ร้านต่อไปนะคะ จากร้านนี่ nicesale dot th นะคะ เป็นที่รองจานนะคะ ขออนุญาตแกะแป๊บนึง นี่ เป็นที่รองจานกันความร้อนด้วยนะคะ เป็นไม้สานนะคะ มดซื้อมาสองไซส์นะคะ นี่มี จริงๆ อันนี้ก็เป็นห่อเหมือนกันนะคะ มดได้แกะ แกะออกมาดู เขาเช็คของแล้ว แล้วก็ทำพลาสติกมันหายนะคะ อันนี้ไซส์ S นะคะ แปดเซนติเมตร ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ อันนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ สิบแปด เซน ราคา เจ็ดสิบเอ็ด บาทนะคะ ก็ได้แบบเช่น อ่ะ ลองต้นไม้อย่างเงี้ยนะคะ ได้แค่ต้นไม้นะคะ จานชามเออจะอาจจะเล็กไปนะคะ นี่อันนี้ไว้รองแก้วน่ารักน่ารักนะ โอเค ร้านต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ จาก Shopee เหมือนกันนะคะ ชื่อร้าน Grace Day นะคะ เป็นผ้าปูโต๊ะสไตล์ Minimal Vintage นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ เป็นผ้าปูโต๊ะเป็นเหมือนผ้าดิบ เพ้นลายเออนะคะ นี่ลายน่ารักมากสวยมาก เป็นเกาหลีเกาหลีนะคะ เดี๋ยวแปะ reference ให้ดูนะ นี่ ไปซื้อกันได้นะคะ ร้าน Grace Day นะคะ ต่อไปนะคะ นี่ อันนี้เป็นซื้อมาจากร้าน Purple Love สิบเอ็ด dot th นะคะ เดี๋ยวแปะให้ดูนะคะ โอเคค่ะ ก็ซื้อเป็นถาดนะคะ
ก็คือเราได้แกะเช็คของมานิดหน่อยแล้วเนาะ เป็นมีแพ็คมาอย่างดีนะคะ แพ็คกัน bubble แบบเป่าลมด้วยนะคะ
ก็คือจะมีถาดวงกลม สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ราคา ห้าสิบห้า บาทนะคะ อันนี้ ห้าสิบห้า บาท นี่ อันเล็ก อันนี้เป็นถาดสี่เหลี่ยมนะคะ สิบสาม เซนติเมตรค่ะ ราคา หกสิบแปด บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เป็นวงรีนะคะ ขนาด สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ เก้าสิบสาม บาทค่ะ นี่ อันนี้ก็ มี ซื้อมาสามแบบนะคะ ก็มี ห้าสิบห้า บาท อันนี้ หกสิบแปด บาท แล้วก็ เก้าสิบสาม บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นถาดใหญ่เลย ขนาดใหญ่นะคะ ขนาด ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ เป็นไว้ใส่ผลไม้ใส่เอ่อข้าวต่างๆก็ได้ แล้วก็สามารถใส่ต้นไม้ก็ได้นี่ ก็สวยเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ชอบเลย ใส่ขนมผลไม้จานชามได้เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จาก Purple Love สิบเอ็ด ดอท ที เอช นะคะ ไปตามกันได้นะ ต่อไปนะคะจากร้าน Shopee เหมือนกันนะคะ เป็นกล่องใหญ่เลยนะคะ ขอเลื่อนของนิดนึงนี่ โอเค กล่องใหญ่เลยนะคะ จากร้าน Snacker Shake underscore th นะคะ เดี๋ยวแปะให้นะคะ อันนี้แกะแกะลองแล้วเรียบร้อยนะคะ แกะดูสินค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ซื้อมาเป็นอุปกรณ์ครัวนะคะ ก็จะมีชุดมีดแล้วก็บวกเขียงนะคะ อันนี้หมดได้เอาไปใช้แล้วนะคะ ก็คือทำกล่องหายนะ ก็จะเอามาให้ดูนะ
มีทั้งหมด เจ็ดชิ้นนะคะ รวมเขียงนะคะ ก็จะมีมีดปอกผลไม้ที่ปอกผลไม้อันนี้นะคะ กรรไกร มีดหั่นเนื้อ มีดหั่นขนมปัง แล้วก็มีดหั่นผักหรือว่าพวกขิง เอ่อ หั่นผักอะ ซอยผักนะคะ แล้วก็เขียงนะ มีทั้งหมด เจ็ดชิ้นนะคะ รวมทั้งหมด เจ็ดชิ้นนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ไปตามกันได้ถูกมากๆนะคะ นี่จริงๆมีกล่องนะคะ แต่ว่าเออได้เอาไปใช้แล้วนะคะ ก็อยากจะมา unbox ให้ดูอีกรอบนะ
ต่อไปนะคะเป็นขวดโหลแก้วฝาไม้นะคะ เออมดซื้อมาทั้งหมดสี่ขนาดนะคะ มาดูกันที่ขนาดแรกนะคะ อันนี้เป็นขวดโหลแก้วขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่น่ารักมาก ต่อไปนะคะเป็นขวดโหลแก้วขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ นี่ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่เป็นทรงยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นขวดโหลแก้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาทค่ะ นี่เป็นอ้วนๆหน่อยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ขวดโหลแก้ว หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ นี่ก็นี่นะคะ อันนี้นะคะ ทวนราคาใหม่นะคะ อันนี้ สี่สิบเก้า บาท อันนี้ ห้าสิบเก้า บาทค่ะ อันนี้ แปดสิบเก้า บาท อันนี้ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ขวดโหล แล้วก็เซตมีดนะคะ จากร้าน Snacker Shakes underscore th ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาต้นไทรใบสักปลอมต้นนี้นะคะ มดก็ซื้อมาเหมือนกันนะคะ ไว้ตกแต่งห้องครัว หรือว่าสามารถคนอื่นสามารถซื้อไปตกแต่งบ้านได้นะคะ แล้วก็ในที่ร้านนะคะ ก็มี ขนาดหลายขนาดนะคะ ซึ่งมดซื้อมาเป็นขนาด สูง สี่สิบ เซนนะคะ กว้างประมาณ สามสิบห้า เซนนะคะ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทจากร้านใน Shopee นะคะ ชื่อ Green in House นะคะ เดี๋ยวแปะร้านให้นะคะ ก็คือสวยมากเลยเห็นไหม นี่ แล้วก็อันนี้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เพราะว่ามดเลือกเป็นกระถาง เอ่อ สไตล์มินิมอลนะคะ จากร้านนะคะ ก็เลยเป็นราคานี้นะคะ นี่ ไปตามกันได้นะคะ Green in House ค่ะ ต่อไปนะคะ จากร้านนี้นะคะ ชื่อชัวเฉียน วาย เอ บี จี นะคะ ซึ่งอีกชื่อหนึ่งเหมือนจะชื่อมันเบฟโฮมนะคะ
เป็นร้านจานชามเซรามิกน่ารักน่ารักนะคะ ก็ไปตามตามกันได้นะ ก็ แกะกันเลย นี่นะคะห่อมาอย่างดีนะคะ เดี๋ยวขอเลือกอันนี้ก่อนนะคะ นี่ทำมาอย่างดีนะ
อันนี้นะคะจะเป็นเออ นี่ เป็นจานเซรามิกลายดอกนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ขนาดประมาณ แปด แปด นิ้ว ประมาณ แปด นิ้วนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอันนี้นะคะ นี่ ว้าว โอเค อันนี้นะคะจะมาพูดถึงนี่เป็น ช้อนไม้นะคะ นี่สวยมากนะคะทุกคน นี่ ก็คือเป็นช้อนส้อมมีดแล้วก็ตะเกียบนะคะ อันละ ยี่สิบแปด บาทนะคะ
ก็คือส้อม ยี่สิบแปด บาท ช้อน ยี่สิบแปด บาท ตะเกียบหนึ่งคู่ ยี่สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็มีด ยี่สิบแปด บาทนะคะ นี่ อันละ ยี่สิบแปด บาทนะคะ มีสี่อย่างนะ
ต่อไปอันนี้นะคะเป็นที่เออ เออที่ เป็นเหมือน ที่ปัดน้ำผึ้งอะค่ะ ที่เออโรยน้ำผึ้งนะคะ อันนี้อันละ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นช้อน ช้อนส้อมแล้วก็มีดลาย สก๊อตนะคะ สีแดงนี่ลายน่ารักมากลายสก๊อตสีแดงนะคะ อันละ สี่สิบแปด บาทนะคะ ก็คืออันนี้ สี่สิบแปด บาท ช้อนอีกอันนึง สี่สิบแปด บาท แล้วก็มีด สี่สิบแปด บาทนะคะ มีสามอัน อันละ สี่สิบแปด บาทค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ ขอดูแก้วก่อนเนาะ ว้าว นี่ เป็นแก้วรูปหัวใจนะคะ สีเขียว อันละ แปดสิบแปด บาทค่ะ อันใหญ่ทีเดียวนะคะ ใหญ่เลย ต่อไปนะคะ เป็นจานเมลามีนนะคะ เป็นจานพลาสติกนะคะ ลายเกาหลีเกาหลีนะคะ ลายสกอตสีฟ้าขอบแดงนะคะ อันละ แปดสิบแปด บาทค่ะ สวยมากนะ ดู ต่อไปนะคะ เป็นถาดสีเหลืองลายสกอตนะคะ ที่เออตอนนี้กำลัง ฮิตเลยนะคะ อันละ ห้าสิบแปด บาทค่ะ โอเคค่ะ
จานชามทั้งหมดนี้นะคะ ก็ไปตามกันได้นะคะ จากร้านฉัวเฉียน วาย เอ บี จี นะคะ หรือร้านมันเบสโฮมนะคะ อันนี้ค่ะ
แล้วมาถึงกล่องสุดท้ายนะคะ เป็นจานชามเซรามิกเหมือนกันแต่ไม่ได้ซื้อมาเยอะนะคะ จากร้าน Sound of จานชามนะคะ ใน Shopee นะคะ เดี๋ยวแปะร้านไว้ให้นะ
เนาะ นี่อืมแพ็คมาอย่างดีนะคะ โอเคนะคะ เปิดเขาเปิดก่อนนะ โอ้ my god
อันนี้นะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นจานเหมือนกันนะ จานแปด แปดนิ้วนะคะ นี่ลาย Good Morning นะคะ ราคา ห้าสิบแปด บาทค่ะ ไม่ อันนี้ก็น่าจะเป็นจานเหมือนกันนะคะ นี่เป็น เป็นลาย น่ารักมากเลยนะคะ ราคา ห้าสิบแปด บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไป เป็นแก้วลายดอกไม้นะคะ เป็นแก้วลายดอกไม้ แก้วสั้นลายดอกไม้ อืม สวยมากนะคะ นี่กำลังฮิตเลยนะคะ ราคา สี่สิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็เหลืออีกอันสุดท้ายนะคะ อันนี้อันสุดท้ายนะคะ เป็นแก้วสูงๆนะ อืม นี่ ลายยิ้มนะคะ ก็เหมียว ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ เป็นทรงสูงนะคะ สวยมาก ค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับ Unbox คลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ